อ่าสวัสดีครับผม MWP AUTOPART นะครับผมแล้วก็ Top Auto Machine อ่ะ วันนี้ ก็เป็นช่วงตอบคำถาม Q and A นะครับ มีลูกค้าถามเข้ามาว่า เอ่อสาย ที่ต่อเครื่องฟอกรุ่น เอส สามพัน เนี่ย ถ้า Type C ออก Type C เนี่ย ไฟจากเดินได้ปกติไหม วันนี้เราเลยมา เอ่อตอบคำถามให้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็คือ อ่ะ นี่นะ นี่คือเครื่องฟอกนะ จะใช้เป็น Type C หัวนี้เสียบเข้าไป นะฮะ อ่ะ แล้วนี่นะครับ พิสูจน์เลยว่าสมมติ อันเนี้ยคือสมาร์ทโฟนของเรา อ่ะ ดูนะ ถ้าเสียบเข้าไปเนี่ย เครื่องฟอกจะทำงานทันที เห็นไหมครับ เนี่ย เครื่องฟอกทำงานทันทีเลย อ่ะ ปิด อ่ะ ไฟดับนะ อย่าพึ่ง อ่ะ อันนี้นะ อ่ะ ไฟก็ติดนะ เห็นไหม
เรามองไม่เห็นไฟหัว
อ่ะ เนี่ยไฟจะติดนะ
นี่ไง
เห็นไหม
อ่า
อ่ะ ดังนั้นเนี่ย คือก็เท่ากับว่าสมมติฐานเนี่ยสามารถใช้ได้ นะครับ อ่ะ ไฟจะตัดเมื่อหน้าจอมือถือดับลง ก็เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ย Type C เนี่ย Type C ออก Type C เนี่ยสามารถใช้กับเครื่องฟอกตัวนี้ได้นะครับ โอเค